เมื่อกี้ที่ติ๋มออกมาจากเอ่อเมื่อกี้นะคะนี่คือหมู่บ้านที่ใกล้ๆกับเอ่อที่ที่เราอันนั้นนะคะ ตรงนี้คือสี่แยกใหญ่ สี่แยกใหญ่ถ้าตรงไปเนี่ยนะคะจะเจอหมู่บ้านอีกเยอะแยะมากมายหมู่บ้านดีๆทั้งนั้นเลยนะคะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เอ่อจะซูมไม่เห็นเพราะมันเป็นเนินนะคะแต่ถ้าติ๋มเลี้ยวขวาเนี่ยนะคะเมื่อกี้ออกมาจากหลังบ้าน พอเลี้ยวขวาปั๊บเนี่ยนะคะออฟฟิศอยู่นั่น มันจะออกอีกอีกด้านหนึ่งได้ได้เลยนะคะ โอเคถ้าเกิด นะคะถ้าเกิดไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมือไป นะคะ เห็นรถจอดไหมคะหมอปุ๋ยเลี้ยวซ้ายมือไปก็ออกอีกถนนหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็มีอีกถนนหนึ่งเลยนะคะตรงไปเนี่ย เนี่ยนะคะถนนเนี้ยออกไปได้อีกเลยค่ะมันออกได้หลายทางมันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวติ๋มไป ถ่ายผังในโครงการใน หมู่บ้านออฟฟิศให้ดูนะคะว่าผังมันเป็นยังไง โอเคค่ะ ถ้าตรงเลยจากออฟฟิศอันเนี้ยไปนะคะเนี่ยเลยจากออฟฟิศเนี่ยไปตรงไปก็ออกถนนใหญ่เมื่อกี้ที่ก่อนจะเข้า ป้ายโครงการของหมู่บ้านที่บอกว่าทางปั๊มน้ำมันน่ะนะคะออกได้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวติ๋มต้องขออนุญาตไปถ่ายผังในในโครงการก่อนนะคะนี่คือคือออฟฟิศขายนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องก่อน